สวัสดีครับ ผอ.สมเดชชวนทำขิงดองครับ ทำง่ายๆนะฮะ เตรียมขิงสักกิโลหนึ่งเมื่อเช้า ไปเดินตลาด ตลาดนัดนะครับ ได้มา สี่สิบ บาท หนึ่งกิโลนะครับ ใช้มีดปลายแหลมเล็กๆนะฮะ มีดปลอกผลไม้นั่นแหละ นะครับ มาขูดนะตามซอกซอกข้างๆนะ เอาเปลือกออกให้หมดเลยนะครับ เสร็จแล้วก็มาหั่นซอย ช่วงนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับ ระวังจะบาดมือ หั่นซอยใหญ่ๆนะครับ ทั้งแง่งเดวโดเดโดเดก็ นะหั่นให้หมดเลย จะช้าครับไม่ต้องรีบ เสร็จแล้วใช้เกลือ โรยไปสักหนึ่งกำมือ แล้วก็ใส่น้ำให้ท่วม แช่ไว้สัก สองชั่วโมง หรือมากกว่านั้นก็ได้ นะเพื่อลดความ เข้มข้นของขิงนะความเผ็ด นะของขิง นะครับ เดี๋ยวรอสองชั่วโมงแล้วก็ มาทำต่อกันนะครับ เตรียมฝานมะนาวไว้สักลูกหนึ่งเก็บมาจากสวนใหม่ๆเลย นี่มะนาวเรมอน นะครับ เตรียมทำน้ำเชื่อมครับ น้ำเชื่อมก็ใช้น้ำตาลทรายสักครึ่งกิโล นะใส่น้ำพอประมาณ นะกะดู ว่าให้ท่วม ขิงนี่แหละเวลาบรรจุใส่ขวดหรือใส่ โหลไว้นะครับ เสร็จแล้วก็ยกตั้งเตาไฟให้ ละลายแล้วก็ใส่ อะไรอ่ะอสลอ นะน้ำส้มสายชูอสลอไปสักสามทัพพีนั่นแหละ ไม่ต้องกลัวเยอะนะฮะก็ใส่ไป เสร็จแล้วนะครับสองชั่วโมงผ่านไปก็เอา น้ำเกลือที่แช่ขิงไว้นะครับออกแล้วก็ มาเทรวมกันใส่ในน้ำเชื่อม ใส่ในกระมังแล้วบีบมะนาว เนี่ยขั้นตอนนี้ก็จะทำให้ ขิงนะมีสีออกชมพู สวยขึ้นน่ากินมากขึ้นนี่เห็นไหมฮะ เริ่มออกสีชมพูเลยทันที นะเสร็จแล้วก็บรรจุใส่ภาชนะ นะวันนี้ใส่ขวดขนมปังเก่าๆที่กินแล้วเหลือ กินแล้วเหลือหมดนี่แหละ นะครับก็ล้างให้สะอาดแล้วก็มาบรรจุเอาไว้ปิดฝาให้แน่น นะครับแล้วก็เอาเข้าตู้เย็นไว้ก่อนเลยครับสัก สองสาม วันนะก็มาชิมดูเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ